สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ moneytales Podcast รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกโลกการเงินและหุ้นที่น่าสนใจ วันนี้ผมนนท์ครับ
และดิฉันเมย์ค่ะ วันนี้เรามีหุ้นที่หลายคนอาจไม่ค่อยคุ้นหู แต่เป็นตัวละครสำคัญในอนาคตของพลังงานและรถไฟฟ้า นั่นคือ Wolfspeed หรือ WOLF นั่นเองค่ะ
เล่าเป็นมาหน่อยสิ
เมย์ขอเล่าเลยนะคะ จริงๆ Wolf แต่เดิมชื่อ Cree บริษัทที่เคยดังเรื่องหลอดไฟ LED แต่ต่อมาเขาขายธุรกิจนั้นทิ้ง แล้วหันมาโฟกัสเรื่องเซมิคอนดักเตอร์พลังงาน โดยเฉพาะซิลิคอนคาร์ไบด์และแกลเลียมไนไตรด์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่กำลังถูกพูดถึงเยอะในวงการ EV และพลังงานสะอาดค่ะ
ใช่ครับ เรียกง่ายๆ คือถ้าไม่มีชิปแบบนี้ รถ EV ชาร์จเร็วไม่ได้ โครงข่ายไฟฟ้าใหม่ก็เดินไม่ไหว และแม้แต่เทคโนโลยีด้านพลังงานสะอาดก็สะดุดเลยนะ
โมเดลรายได้ล่ะ
โมเดลรายได้หลักของ Wolf มาจาก 3 ส่วน 1 คือ ขายวัสดุ 2 คืออุปกรณ์กำลัง และ 3 คือ การให้บริการผลิตให้กับบริษัทอื่น
แต่ปัญหาคือ รายได้โตไม่เร็วตามที่หลายคนคาด และค่าใช้จ่ายสูงมากทำให้บริษัทขาดทุนต่อเนื่อง ล่าสุดยังต้องเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ Chapter 11 เพื่อลดภาระดอกเบี้ยด้วย
ฟังดูเสี่ยงมากนะ แต่ขณะเดียวกันก็สะท้อนว่าบริษัทนี้มีอนาคตถ้าไปต่อได้
เสี่ยงใหญ่เลยคือเงินทุนและหนี้สิน เพราะต้นทุนสร้างโรงงานและพัฒนาเทคโนโลยีสูงมาก
อีกเรื่องคือการเมืองและนโยบายภาษีครับ สมมุติถ้าเกิดทรัมป์ 2.0 กลับมา แล้วมีการตัดเครดิตภาษี หรือเปลี่ยนนโยบายอุดหนุนเซมิคอนดักเตอร์แบบที่เคยให้ไว้ Wolf อาจเสียที่พึ่งใหญ่ทันที
แถมถ้ามีสงครามหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศ จะยิ่งกระทบห่วงโซ่อุปทาน วัตถุดิบแพงขึ้น ส่งออกยากขึ้น เรียกว่าเจอแรงบีบจากทุกด้านเลยค่ะ
แต่ถ้าเรามองด้านสว่างนะ Wolf ยังถือครองเทคโนโลยีซิลิคอนคาร์ไบด์ที่แทบจะขาดไม่ได้ใน EV และพลังงานอนาคต
และถ้าบริษัทสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้สำเร็จ บริหารโรงงานใหม่ให้มีประสิทธิภาพ ก็อาจพลิกเกมได้ค่ะ เพราะตลาด EV และพลังงานสะอาดยังโตต่อเนื่อง สรุปนะคะหุ้น Wolf เป็นเหมือนดาบสองคมเลย มีอนาคตที่น่าตื่นเต้น แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงสูงสุดๆเลย
ใช่ครับ ฟังดูเป็นหุ้นที่นักลงทุนต้องทำการบ้านเยอะๆ ศึกษาลึกๆ ก่อนจะตัดสินใจ ไม่ใช่หุ้นสำหรับคนใจไม่แข็งแน่นอน
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่า Wolf จะรอดและรุ่ง หรือร่วงและรอยาก ลองแชร์ความคิดเห็นกับเรามาได้เลยค่ะ
วันนี้รายการ Money Tales ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีค่ะ